มัน
สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องฟิล์ม นราธิปลำเพลิน Official นะครับผม ไปหาหมออีกแล้วยามมื้อเช้าวันนี้ มาหันไปยามมื้อคืนวันนี้หมอนัดอีกยามมื้อเช้านะครับพี่น้องก็คือ <coughs> หมอนัดให้ไปอั่นฉีดยาอีกรอบนึงนะครับผม เพราะผมหนักกว่าหมู่
บ่ทัน
ผมหนักกว่าหมู่ ตอนนี้ว่าในช่วงดีปานใดครับ
เอาเปิดซองเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องตอนเช้าครับผมพา
นั่นถ้าคุณเปิดซองเลยพี่น้อง
คุณฟิล์มนราธิปนะครับผมไปหาหมอแลกผมเองนะครับ ผมกับไปฉีดยานี่แต่น้อยครับตัวหมออยู่ข้างหลังนักเติมครับผม พอจะเก็บ
ครบ3 มื้อพุ่นเนาะ
ถ้าสามมือมือบ่
เออ
เบิดจักบาทเนาะ เพราะว่าน่าจะเจอ ราคา160ก็จะหมู่บ้านเนี่ย
อืม
จังแต่หมอฟิล์มแล้ว
จังแต่ผมแล้วเพียงกูหมู่
ว่ามันอันนั้นแล้วว่ามันอันเกินกันแล้วจังไดว่า1,530เนาะ
อืม
เนี่ยหนักกันเลย
ก็เลยได้เนียมหน้ากันตอนแรกบ่คิด บ่ได้คิดไปไงว่าสิแพงกว่านี้
โอ้ยบ่คือว่าสิแพง โอ้ เขาไปครับ
อืม อันนี้กินยังพยางอยู่
เขาก็มาฉีดยาบ้าน เขาก็มาฉีดยาบ้าน
กินแล้วเนาะบ่กินสิจังได๋
ไปกินร้านไหนเนาะ ไปกินร้าน อัน ยังก็ร้านลาบผู้เฮาชื่อ ร้านละ40 บาท เสียบ
อย่าลืมแวะเด้อ
เออ
สองก่อน
ใช่ป่ะ โอ้ไปส่งคิวกันเนาะ
อืม
พี่น้อง
ไปส่งคิวกัน
พี่น้องกัน เขาเจ้าก็ว่า เออเราต้องถ่ายหน้าเจ้าของเด้ลงช่อง
ฮะ
ได้ครับได้
พูดยังไง
ต่อไปนี้ก็คือสิปรับปรุงนะครับผมหม้องใดที่ว่า พี่น้องแนะนำมานะครับผม สิเอามาปรับปรุงในจุดนั้นนะครับผม
ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ย
ไปอีหลี
เฮ้ย
ดี
ไปอีหลีวะ
ไปส่งขอกล้วยเลยสงสัยนี่
ปาดฝนลินอยู่เนาะ
ไม่ไปขอกล้วยหรือไปโดด
ไปขอกล้วยเลย
ไปไสนี่
กล้วยมิวสิก
เดี๋ยวไปส่งคิวกัน
เงาะน้อย
ไปซ่อม ตลก มุกฉากมัน
เออ ดีแล้ว ครับกลับมาก็สิซ้อมกัน เราก็มาโดมเลย
เพลงเนาะ ลองได้บ่บุกว่าสีจานแล้วพากันรับไปรับมันที่หมู่บ้าน
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับผม
โอ้ยจักเที่ยที่นี่บักเที่ยว
2 นาที
สามก็เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้
จดราคาเลยนะ
ข่อยมีเงินอยู่ได้
ซื้อกาแฟดูด้วย
บ่ยากบ่หยัง
มาเลี้ยงกาแฟในล่ะ
ข่อยไปเอาเงินมาแล้ว
ไปเอาใส่
ในกระเป๋าข่อย เอายัดไว้ในกระเป๋าหั่นกางเกงไหม
ยังไหนก็3 นาทีเลยนี่
จ้าเดี๋ยวมันก็แช่ไปวันเดี๋ยวพวกนี้อันนี้ ตารถ อ่ะ ไปน้องมัน
เอาไปซื้อของ ของยา
ถ้า
ลงไปละ
เขาเรียนเร็ว
เออ
เอาปิดเนี่ยปิดเนี่ยเดี๋ยวรถกูกับมุนเบิดตัวบักเที่ยว
ฮะ
รถยังห่างอยู่
รถอัน แม่นรถเพิ่นดอก รถได้พุกรถได้พุก
นี่นะครับผมได้ฟิล์มนราธิปจะมาเลี้ยง ขนม ได้ยินข่าวว่า
เอานมก่อน
เอายังก่อน
เอานมก่อน
เอฟจีเย่เย่
อี นี่แต่นมมันนี่ นมนี่ดีกว่า
ทุกคนมากินนะ
ทุกคนมากิน นมที่ว่าจืดๆหวานๆ
เทื่อ
น้ำเปล่าไปด้วยเพราะว่า อันนี้มันเย็นอยู่นะครับ ก็คือเอาไปไว้ ให้มันเย็น เอาทิ้งไว้บ่ให้มันเย็นไหมครับ ถือก่อนถือก่อน
มันต้องมีตากล้องส่วนตัวแล้วนี่
เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่ครับ
นี่เป็นของของหมู่บ้าน
ฟิล์มนราธิปจะไปหาหมอนะครับผมวันนี้ มาซื้อนม ตางัวแดง
ได้เห็นเด้
เห็นบ่ได้ป่ะ
เออ
อยู่ว่าเลย
เห็นได้แป๊บเดียวก็แต่ว่าบ่อยากให้เห็นเด้
นะเงินหลายแห้งอะ
ขาดไปละลายไว้
กระเป๋าก็หูยาก
ยัดอย่างเดียวเพราะกระเป๋ามันน้อย
ย่างซาๆทำเวลาได้หลายๆ
เสือได้ๆตัวสีใส่
จะได้ เอา
โอ้ยตัวพาไว้นี้
พาลุน
เว้ยนอ
อีกนึงอีกนึงอีกนึง
นี่บ่นี่
พาแถง
โอ้
พระแทงได้เลย
ใครตัวปัญญาบิณฑบาตเนาะ ไข่ใจมุกมาเล่นดิ
พี่พาไปหาหมออยู่ไสก่อนนี่
เนี่ยยังบอกว่าจะซื้อน้ำเย็นมัน
โกสุม
อยู่โกสุมเนาะ
ผู้ใดว่า
โรงพยาบาลบ่ไปโรงพยาบาลมันบ่
น้ำเย็นซื้อไปเลย
ข้อยบ่ได้ซื้อน้ำเย็น
ฮะ
ข้อยสิซื้อมาไว้
มา
ซื้อมาไว้ให้มันเซาอีก
โอ้แต่บอกกู
ไผสิอยากกินน้ำเย็นปานนั้น
กินน้ำไปแล้ว
บ่ได้หาวสิน้ำเย็นเด้
เอาไปแล้วรถไปก็ส่งฝาก
ไป
บูเลยว่า
ไปหูเลย ไป
ให้นายเจ้าของน้ำเนี่ย อย่าไปเย็ดผม
จังได๋ว่าอันซ้อมเต้นจังได๋ว่าหน้าควันเนี่ยมามามาอยู่ข้างหลังกูละลงแม่
ไอ้ก้อนตลอดอะ
เดี๋ยวไปน้องสวัสดีครับ
เออ
มา
มา
ให้นาอัน
เฮ้ยยังเนาะวะ เต้นผิดป่ะวะจะสิรถ กำลังบาดมือฝ่ามือไปกำลังสิเกิดต้นกับมา
อะลูก ข่อยท้ายหน้าเจ้าของบ่เป็นเลยเนี่ย เพียงเลยกดให้นะ เออ ได้กัน นี่
หัวปลากระงามโลด
เป็นโสดกระทักมา
ฮะ
หัวงามก็งามโลด
พวกเอียงคือพวงงาม
หัวงามก็งามโลดเป็นโสดกระทักมา
<laughs> พวงงามก็งามเลย
หัวใจอ้ายก็มีแต่เจ้า
บ่ได้เงินเด้อซ้ำเมีย
บ่ได้เงินแต่ซับเออ
เอามือได้อีกก็ได้
ได้
โอ้
เลยจอดปะเนี่ย
โอ้ย
ว่าแม่น
คุณพ่อ
บ้านเนี่ยจอด
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมผม
มึงเห็น